ใส่กอไก่จ้ะ ฮะ ใส่กอไก่จ้ะเขียนนะแม่ล่ะ
อืม
เฮ้บอกให้เขียนกอไก่หอนห่อเพื่อน
เชี่ยว
Happy birthday to you.
Birthday Happy birthday
Happy birthday โอ้ยพาสิรุดพาสิรุด
Happy birthday
ฮัลโหลสบายดี สบายดีเว้อทุกคนทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่ในซองน้องรัตน้องลูกจันทุกคนสิเปลี่ยนชื่อซองว่าซาน เอ้าวันนี้ เฮาก็ได้มาอยู่เถียงนาเนาะกับน้องลูกจันอ้าวน้องลูกจันทักทายสบายดีเพิ่น
สบายดี
ชื่อหยังก็
ต่างกัน
เออเป็นอันนี้เพิ่นเป็นน้องลูกจันพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่เถียงนาพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง ฮะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
เบา
มื้อนี้ทุกคน อ่า เอาเป่าเค้กเป่าเค้กไผ
เบาเพลง
เออบ่าวคำแชง
ไปคำแซง
เอ้ ยนี่ทุกคน เฮาก็ได้ฝากเขาเจ้าเนาะ มื้อค่ำนี่แหละโทรบอกว่า อันนี้ฝากเค้ก สั่งว่าซะซะ โทรบอกร้านสั่งว่า ฝากเค้กมาให้นำเขาเจ้าแหน่เขาเจ้าสิมาอันนอนนาสินะเฮาก็บ่ได้บอกเพิ่นใดทุกคน
เอามา ไม่
เพราะว่าเฮาสิเซอร์ไพรส์เอาวางก่อน วางเออ เดี๋ยวนี้เครื่องของแพงเนาะมันก็ต้องใส่แบบนี้ไปก่อน เครื่องของมันแพงพี่น้องตัวนี้ก็ตกอยู่ก่อนละแปดสิบพันกีบถืออยู่อัน ร้อยหกสิบบาทพี่น้อง เค้กก่อนนี้ เดี๋ยวเราสิ
เปิด
เปิดเบิ่งอุ้ย มันเละทุกคน มันเละนี่ ทำไงดีล่ะทีนี้ มันเละเลย มันเอียงอ่ะ ก็ บ่ตีซะหรอกเนาะเพราะว่ามัน อ้าย เสียไปเสียไป หนทางมันยากทุกคน หนทางมันยากเนาะ ตอนนี้เราก็สิอัน มีเซอร์ไพรส์เพิ่น เราบ่ได้บอกเพิ่นใดว่าเราสิซื้อเค้กให้เห็นเพิ่นจ่มหลายมื้อนี้ไลฟ์สดก็จ่ม ไปไสก็จ่มนะวันเกิดเพิ่นอีสังสิซื้ออิหยังให้น้องดาสิซื้ออีสังจะสิซื้ออิหยังให้ข้อยเพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นก็บ่บ่อยู่เทิงเถียงเด้อทุกคนเพิ่นไปอาบน้ำอยู่พู้นเดี๋ยวจักหน่อย สิขึ้นกล้องให้เบิ่งทุกคน เพิ่นอาบน้ำอยู่พู้นไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งเพิ่นอาบน้ำ เพิ่นบ่รู้ดอกว่าเราสิถ่ายคลิปอันเซอร์ไพรส์เราแค่บอกว่า อันถ่ายคลิปอยู่นา เห็นบ่ เออบ่ให้เบิ่งดอก ไปไปไป เราสิแบบ ตั้งกล้องไว้เนาะแล้วก็สิแอบตอนเพิ่นขึ้นมาโอ๊ยโอ๊ยเห็นน่ะบ่แล้วก็สิแอบตอนเพิ่นขึ้นมาทุกคนไปไหนกันมาแล้วก็สิแอบตอนเพิ่นขึ้นมาแต่ว่าคันใดเราสิตั้งกล้องไว้อีกข้างหนึ่งเออแล้วก็เพิ่นขึ้นมาเราก็สิ Happy birthday to you แต่ว่าสำหรับของขวัญปีนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้แต่อยากได้อิหยังก็อดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าปีนี้ก็เงินคือว่าแหละเงินคำมันหายากอ่ะนี่ทุกคน
มันจะกินเรื่อง
เอ้ยกินเรียนโลดแต่ก็สิเป่าพร้อมกันเลยก็คือของน้องจันกับของเพิ่นเลยเนาะเพราะว่าวันเกิดเกิดเดือนเดียวกัน แต่ว่าเราก็อ่ะเอาก่อนหนึ่งซะประหยัดประหยัด เพิ่นสิเครียดไปจมหลายมื้อมาเบิ่งกัน ว่าเพิ่นสิดีใจบ่หรือว่าแนวใดเนาะแต่ตอนนี้เราไปขอตั้งกล้องก่อนทุกคนไปทุกคนตอนนี้เราก็ตั้งกล้องฟ้าไว้เนาะจักหน่อยนี่ก็ประมาณไอ้คำแสงก็สิขึ้นมาเด้อเราสิบังสิเฮ็ดบังไว้แล้วก็กับอาจารย์ติสิตีหาเฮาให้กันนะสิค่ะทุกคน เดี๋ยวไปไว้ก่อนเด้อจักหน่อยจักหน่อยเพิ่นสิขึ้นมาทุกคนเฮาก็สิตีแบบกินกับน้องลูกจันทร์สิแหละบ่ได้อันนี้หรอก
หมวกนางหมวกนั่งนุ่ม
อืมจักหน่อยจักหน่อยบ่ทันได้มาบ่ทันได้มายังอาบน้ำอยู่ทุกคน เดี๋ยวเฮานั่งท่าก่อนเนาะโตอีสานนี่จ้ะนี่ไสกอไก่จ้ะฮะไสกอไก่เจ้าเขียนนำแม่ล่ะ
นี่
เฮ้ว่าให้เขียนกอไก่หอนฮอเพื่อน
เครียดแล้ว
ไม่ใช่บ่เห็นนี่เห็นแต่หูป
เว้นมาเลย
เห็นแต่หูปนี่
บ่ฮู้จะว่าเห็นดอก
เห็นแต่หูปเดี๋ยวนี้ใช้บอกให้เขียนกอไก่ค่ะ
ไปเครียดแล้ว
Happy
Birthday
birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday โอ้ยพาสิรุดพาสิรุด
Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday to you.
you.
เออ
Happy Happy birthday.
กล้องอีกมีกล้องอีก
สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก
เออ
เอาแพงก่อนเนี่ย
จนว่า ตั้งแต่วันที่ห้าจนจนวันจนวันที่เก้า
นั่งลงนั่งลง เอามานั่งมานั่ง
กำลังอาบน้ำแล้วขอโทษเด้อพี่น้องใส่เสื้อกับวันนึง เนี่ย วัน
มันที่เก่า
วันที่เก้าเดือนหก
เขาเขียนผิดเขาบ่ได้บอกเด้
ฮะ เจ้าบ่ได้บอก
เออเขาก็เขียนตามมา
อื มไปซื้อลงมาได้เลย
สืบมึงเว้นโทรบอกเขา
มาเจ้า มา
ในกาฟ้าเข้ามา
เดี๋ยวไปซื้อไปซื้อมื้อนี้มื้อนี้วันที่เก้าเนาะไปซื้อมื้อนี้เขาก็ใส่วันที่เก้าแล้วก็บ่บอกเขาว่าวันที่ห้า
อืม
มันเกิดแต่วันที่ห้าบ่เห็นหายจักเถื่อป่านนี้ยังมาหายอยู่เนาะ
เออ เอามาใกล้ๆสินะโอ้
อื
ย
ม
อ่ะ เอ้ยอาจารย์ยกพนัมดิเออ
ร่างก็เกิดอาจารย์เกิดวันที่เท่าไหร่
อาจารย์เนี่ยมา
ที่สามบ่อยู่เป่าน้ำกันเลยไหม
อืม
ร่างเกิดวันที่สามเดือนนี้แหละแล้วก็คำแซงก็เกิดวันที่ห้า ก็เดือนนี้แหละเนาะ เออพอดีวันเกิดสองคนเป่าน้ำกันเลยซะ
อันบีบดังไว้ในได้มันสิมิ้นปากกันนะ
<laughs> เอาจับกัน
เอา จับ
เอ้
ยำกลางน้ำบัดนึงเอาจุ๊บสองข้างเลย
ยมาแม่งไง
อืม
อาพิธาน
เออพี่ทั้งนาทั้งนาทั้งนี้ ทั้งนาทั้งนี้
นะ
ทั้งสิพางพี่ทั้งนา
อีฉันคือว่ามุนจุบังนี่
เอา
อืมแกกินน้ำเลย
รถมันเจือกทางมันทางมันบดีมันบ่เห็นทาง
อืม
อ่ะเป้า
ไปรักสื่อมาตอนใด เอาอาจารย์ก่อน
ทางมาน้ำเขา เอาเป้าคนละทาง
ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้บ่เจ็บบ่ไข้ขอให้ เรียกงานปังๆเด้อ YouTube กายคนเบิ่งหลายๆมีแต่คนหักคนแพงเด้ออ่ะ
จ้าจบ นี
เอ่
ทุกคนมาวันนี้
อ ใช้ในใส่มันนี่บ่
เออแม่
เดี๋ยวข่อยไปเอากล่องมาก่อน
เออยังไม่
มาพี่น้องเอ้ย
ออกเที่ยง
อ่ะ
ออกเที่ยง
เอาเทียนออกมันเอาออกเทียน ขออนุญาตพี่น้อง
ให้คอยแม่อันนี้
ง่อยคนละอันละสามอัน โอ้คิดว่าสิบ่ได้แล้วนะพี่น้องเนาะ เห็นเพิ่นเชยอยู่
เออเนาะมันก็สิมีเสื้อผ้าเสื้อผ้าแน่แหละ
คอยได้แล้ว
พอดีเลย กินข้าวไปแล้วก็ ตบท้ายด้วยของหวาน คนละอันเด้อ เด้อผมขอเด้อตัวนี้
ร้านหน่อยก็บ่ได้อยู่นำทุกคน
นี่
มาซื้อไผ่อยู่หน้าพี่นะ
อืม
<laughs> นอนหน้าพี่น้องมื้อนี้
ว่าว่าสิย้อนแบบอ่าอีหยังก็เอิ้นว่า เดาเรื่องอดีตจักหน้อยหนึ่งหั้นนะ
อืมให้ให้ เอฟ ซี เห็นแล้วบ่นี่ซื้อยัง
คำแถมย่างเลย
อืมคำคือ
อย่ามันเดะ
ค่อยๆนะ
คำคือ
ค่อยๆนะ
ตัดแต่ก็สิแบ่งไว้ให้ร้านนำเนาะ
เอาเอาที่บวง
แฮะ
อืม
โอ้
โอ้บ่อยากตัดเจ้าของนะ
เอา เป็นหยัง
เอาข้างๆเอาเนาะ <laughs>
โอ้ยตัดโดด
ได้หรือบ่
อืม
สิไปตัดเสือจะห้องมาเป็นแบบ ฮะเป็นอีเวนต์แม่ยัง
เอา มามากูละอันบัดนี้ แต่ซ้ำอันบ้านนอกบ้านหน้าเฮานี่แหละเนาะทุกคน เค้กกะ แพงแน่คิดว่าเนาะเดี๋ยวนี้กันได้
ก่อนเท่าไรจะซื้อนี่
ขึ้นตามเงิน แปดสิบบาทเอ้ยแปดสิบพันสี่
แปดสิบพันป้าทุร้อยกว่าพุ่นน่ะ
ร้อยหกสิบ
อืม
หากันก่อน ตั้งเอาเออ มันของมันแพงส่วนนี้ก็บ่เบาเขาหรอกเนาะทุกคน แถมเขายังสิมาเฮ็ดแหน่
มา
โอ้
เอาบัว
นี่ อะบวง
แม่
เอาว่าที่แหละของสวยบวง
เล็กๆน้อยๆงานเล็กๆน้อยๆทุกคน อ่ะ ซิมบัดนี้
ซิม
ดีใจอยู่บ่
ก็บ่คิด
ฮะ
ดีใจแล้วเนาะบ่คิดว่าเมียสิ บ่คิดว่าแฟนสิอ่าซื้อให้เซอร์ไพรส์ให้พี่น้อง ไปเชื่องมาตอนใดใส่ในใส่จะเชื่องมา
จะว่า จะว่าว่าข่อยใจดำปานนั้นโพน อืม
ขี่รถมานำกันในพี่น้องบ่เห็นเห็นแต่เพิ่นหิวรุ่งตุ้งกวดจังมาสั่งมาสั่งก็บ่ได้สังเกตเบิ่งว่าจักว่ามีเค้กนำเอ้อ
เอา ฝากเข้ามาเด้เที่ยงหน้าข้างๆเนี่ย
อืม โอ้
เขาหาข้างๆเพราะว่าเขาก็มานอนหน้าเฮือน
เจ้าคือบ่เซอร์ไพรส์อยู่พุ่นเลยซะ
เอาเสื้อผ้าอีพุ่น ยังได้มาแต่เช้าพุ่น
<laughs>
จะก็ฮู้โตแล้วเนาะคันสิว่าเสื้อผ้าอีพุ่นนอก เขาก็ถ่าออกมาหน้าก่อนเด็กย้อนแบบ เออความฮัก หวานๆแต่ก่อนแน่ว่ามันสิยังหวานอยู่บ่สินะ
น่ะ
อาจารย์เนี่ย ฟังบ่ฮู้เรื่องนำหมดแล้ว
นี่มันคือ
ยังบ่เกี่ยว เป็นอะไรแค่บ่แค่
อืม
เอามาสิก่อนนะ ปิ้น
มันขึ้นนะ
อืม อืม อืมติดหนวด ติดหนวดเพิ่นทุกคน
อืม
ติดหนวด
เดี๋ยวเขาเรียกออกให้ดิ อืม
เขาบอกว่าเซตเซตอ๋อนี่
อืม
หอดยาวลายทุกคนคือหนูโอ้ยคือจน <laughs> สิให้บ่ปีนี้ก็บ่มีของขวัญให้เด้อให้แต่เค้กก้อนหนึ่งเดี๋ยวอันอยู่ดีมีแรงปีหน้าเอาใหม่เนาะเดี๋ยวสิซื้ออันรถ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสำเนียงก็
เบนซ์ให้
เดี๋ยวสำเนียงก็ดีใจแล้วเพราะแต่แฟนเอาให้เนาะให้หยังก็เอาแหละเพราะแต่ว่าให้นะมันก็ถึงสิว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเฮาก็ดีใจซั่นซะมันก็เป็นเป็นมื้อสำคัญมื้อหนึ่งเนาะคิดว่าลืมนะแต่ว่าบ่ลืมก็ดีใจนำเนาะ
เออ อืม เพิ่นเพิ่นทวงเด้อเด้อทุกคนทวงตั้งแต่อยู่อันเมืองไทยพู้นน่ะว่าจะวันเกิดข้อยจะสิซื้ออิหยังให้ข้อยเพิ่นเองยังบ่จื่อวันเกิดตัวเองนั่นน่ะอ่าอยู่โคราชเราโพสต์จึงรู้ว่าวันเกิด
เออ
แต่ว่า
เพราะว่าบ่เคยจัดนะแต่ละปีก็อยู่ซื่อๆเนาะก็เลยบัดบัดมื้อวันที่ห้าเพิ่นว่าพอดีอ้ายอยู่โคราชว่า
น้องรัฐน่ะจื่อ
Happy Birthday คำแสงอ้าวอ้าววันเกิดเจ้าของตัว <laughs> เป็นงงเนาะ
เพิ่นก็ว้าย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 
แล้ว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 อืมเกือบหล่น
อืมแซ่บแรงฟังเสียงอยู่ไร่อยู่นาทุกคนเอ้
เลือดออก
ย
เนี่ยสิเป็นหยังเครียดได้เด้นี่
สิไปแล้วค่ะ
ไม่ไปเที่ยวแล้ว
ไปหาเหรอ
หึยังเท่านี้แล้วยังเครียดยังกบ
บ่
เดี๋ยวก็นอนดินอยู่เพื่อนไปกันมันขายเพื่อน
ฝนก็ตกพอดีแหละหาแนวกินแนวอยากอยู่บ้านเราไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราแหน่จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณานำแหน่เด้
ขอบใจเด้อ
อ เอามา
ขอบใจเอฟ ซี นำ
อืมลูกจันเด้ขอบใจ
เลย
เนี่ย
<laughs> ขอบใจอัน เอฟ ซี นำเด้ขอบใจเด้
ขอบใจเด้อ
อที่เบิ่งคลิปพวกเรา